มนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่จังหวัดตรัง เป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ 30 ของกลุ่มและสมาคมโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาค่ะ ที่ห้องประชุมโรงแรมธรรมรินทนา ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองจังหวัดตรัง ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ 30 ประจำปีการศึกษา 2564 พร้อมมอบโล่แก่ผู้ทำคุณประโยชน์จำนวน 35 คน พร้อมบรรยายพิเศษและมอบนโยบายให้แก่ผู้เข้าร่วมประชุม สำหรับการประชุมใหญ่สามัญกลุ่มและสมาคมโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีการหมุนเวียนสลับกันไปในแต่ละภาค เพื่อรายงานผลการดำเนินงานของกลุ่มในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมา โดยการร่วมมือจัดทำแผนพัฒนากลุ่มและสมาคมด้านการบริหาร ด้านพัฒนาครู และด้านพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รวมถึงเพิ่มพูนความรู้ให้แก่บุคลากร ผู้บริหารครูค่ะ
และก็เพื่อเป็นการยกย่องผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่กลุ่มผู้บริหารดีเด่น รองผู้บริหารดีเด่น บุคลากรสนับสนุนการศึกษาดีเด่น แล้วก็ครูผู้สอนดีเด่นค่ะ โดยในปีนี้นะคะ มีคณะกรรมการบริหารกลุ่มและสมาคมทั่วประเทศ รวมจำนวน 80 โรงเรียน พระภิกษุสงฆ์จำนวน 54 รูปค่ะ และฆราวาสจำนวน 246 คนเข้าร่วมค่ะ